ตังค์เลย เฝ้าไอ้ อพาร์ตเมนต์เขาปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงใหม่ก็ไม่มีลูกบ้านอยู่ ทาสีใหม่ เพราะว่ามันโทรมแล้ว คนนี้หลับสบาย ตี 2 ตี 3เขาหลับแล้ว ไม่เพิ่งตื่นหลับไปใช่ไหมเนี่ย หลับไปสักพักแล้ว หลับไปสักพักแล้วเพิ่งตื่นแล้วเนี่ย อย่างน้อย 5 นาที ตกทุกวันเลยเชียงรายอะ ตี 2 ตี 3เขาหลับสบายแล้วเนี่ย เนี่ยหลับตั้งแต่ วันนี้ง่วงก็เลยหลับ 4 ทุ่มเพิ่งตื่นตี 1อ่ะ ตื่นไปตรวจแล้วไม่มีอะไรก็หลับต่อ เดี๋ยวไปหลับต่อเนี่ย หลับยาวเลยนะ หลับยาวไม่ได้ของหาย หลังเที่ยงคืนส่วนมากขโมยมันจะหลับหมด ขโมยมันจะมานี่แหละทุ่ม 2 ทุ่ม ยามวิกาลเขาไม่เข้าพื้นที่ส่วนบุคคลอ่ะ เพราะว่ากฎหมายมันแรง บุกรุกเลย เจอข้อหาบุกรุกลักทรัพย์อีก จะเจอหลายข้อหานะ